และอีกหนึ่งดารานักแสดงนะคะคุณสนุ๊กบดินทร์ค่ะมีการเปิดเผยออกมานะคะว่าตัวเองนั้นเป็นคนบันเทิงรายล่าสุดที่มีการติดเชื้อโควิด -19 พร้อมได้มีการโพสต์ไทม์ไลน์นะคะไล่เรียงสถานที่ที่ตนไปมาทำให้สื่อได้พากันลิสต์รายชื่อคนดังที่อาจได้ใกล้ชิดกับนักแสดงหนุ่มในช่วงเวลาดังกล่าวค่ะหนึ่งในนั้นนะคะก็คือคุณทรายเจริญปุระที่ได้มีโอกาสแสดงละครเรื่องเสียงหัวใจที่อยากให้ได้ยินด้วยกันกับคุณสนุ๊กด้วยนะคะซึ่งคุณทรายก็ออกมารีบโพสต์ชี้แจงค่ะตั้งแต่เมื่อคืนทันทีที่ทราบข่าวว่าเมื่อสักครู่มีนักข่าวช่องบันเทิงเสนอข่าวน้องสนุ๊กที่แสดงละครด้วยกันกับทรายเรื่องเสียงหัวใจที่อยากให้ได้ยินติดเชื้อโควิดโดยใช้รูปที่ทรายถ่ายคู่กับน้องนุกประกอบข่าวนะคะ
ก็ต้องแจ้งตรงนี้ว่ารูปที่ถ่ายคู่กับน้องนั้นเนี่ยคือคิวที่เจอกันวันที่ 27 กุมภาพันธ์ ก่อนที่น้องจะกลับมาถ่ายทำต่อที่กรุงเทพและคิดว่าน่าจะติดมาจากกลุ่มเพื่อนตอนวันที่ 6 ซึ่งจากวันที่ 27 มาไม่มีคิวทรายค่ะ ไม่ได้เจอน้องและตอนนี้กองก็หยุดการถ่ายทำและทีมงานกับทุกคนที่ได้เจอน้องในคิวเนี่ยที่น้องแจ้งไทม์ไลน์ไปของตัวเองเอาไว้ใน Facebook ก็ทำการกักตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และไปตรวจกันเรียบร้อยแล้วด้วย แจ้งไว้เพื่อกันความเข้าใจผิด ด้านนักแสดงหนุ่มเองนะครับก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ใน IG ของคุณทรายนะครับโดยบอกว่าขออภัยด้วยนะครับพี่ทรายที่ทำให้เดือดร้อน ก่อนที่ทรายเนี่ยก็จะเข้ามาตอบกลับนะครับว่านุกไม่เป็นอะไรเลย ก็รักษาเนื้อรักษาตัวให้หายจ้าหายไวๆนะครับ งานนี้แฟนๆเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจนักแสดงหนุ่มกันเพียบเลยครับ